นอร์เวย์เป็นประเทศที่กฎระเบียบ สูงสุดเหนือหัวเลยค่ะ ทุกคนต้องปฏิบัติตาม ใครที่ไม่ปฏิบัติตามกฎกติกาที่เขาวางไว้ก็จะเป็นแกะดำนะคะ ก็จะเป็นตัวแปลกประหลาดทันที อย่างมาดามมาอยู่ที่นี่เนี่ย 20 ปีก็ว่าได้นะคะ ก็ได้ซึมซับขนบธรรมเนียมประเพณีของเขา การวางตัวยังไง การอยู่ร่วมกับสังคมของคนนอร์เวย์นี่จะต้องทำยังไง เราก็ได้เรียนรู้และเราก็ได้ซึมซับเข้าไปนะคะ อย่างกรณีการทิ้งขยะ การทิ้งขยะของนอร์เวย์นี่เคร่งครัดมากๆเลยนะคะ เราเดินไปตามป่าตามถนนเนี่ยเกิดเราเอาขนมไปด้วย กินกลางทางหรือกินอะไรก็ช่างนะคะ เศษกระดาษเศษพลาสติกเนี่ยเราไปทิ้งไม่ได้นะคะ ทิ้งได้ แต่ว่ามันเกิด รู้สึกอับอายและก็ละอายในจิตใจของเราว่าเราเป็นคนที่มักง่าย ทิ้งขยะไปทั่วไม่รักษาสิ่งแวดล้อมและก็กลายเป็นคนที่มีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อตัวเองไปเลยค่ะ มันก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนรับผิดชอบใน สิ่งแวดล้อมต่างๆ ร่วมกับคนของนอร์เวย์ของเขาค่ะ การทิ้งขยะของนอร์เวย์บริษัท ขยะเขาจะมีถังขยะมาให้จะแยกออกนะคะ หลายถัง เดี๋ยวจะพาไปดูมีถังอะไรบ้างนะคะ เราก็จะเสีย ให้บริษัทถังขยะ เขาไม่ได้มาเก็บให้เราฟรีหรือว่าหลวงจ่ายนะคะ เรานี่แหละเป็นคนจ่ายบริษัท เก็บขยะเขาก็จะมีเวลามาเก็บของเขาเก็บวันไหนอาทิตย์ไหนอย่างนี้ตารางมันจะมีบอกให้เรานะคะ พอขยะ ถึงวันคิวของขวดอย่างเงี้ย เราก็จะ เข็นถังขยะไปไว้หน้าถนนหรือหน้าบ้านของเราแล้วรถขยะก็จะมาเก็บไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูมีถังขยะอะไรมั่งค่ะ ไปค่ะ ทางบริษัทขยะเขาจะให้ถุงอย่างนี้มานะคะ ไว้สำหรับใส่เศษอาหารค่ะ ก้อนขนมปังมาดามเอาทิ้งมันกินไม่หมด มันเป็นลา เราก็ทิ้งไปนะคะ มัดปากอย่างดีค่ะ เราจะเอาไปทิ้งที่ถังกันค่ะ แล้วก็ถุงพลาสติก หรือว่าพวกพลาสติกที่เราใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องอาหารหรือว่าถุงเราใส่อะไรอย่างนี้เราก็ต้องแยกนะคะ เราต้องแยกไว้เขาจะไม่รวมกันกับเศษอาหารหรือเศษทั่วไปนะคะ นี่แหละค่ะถังขยะ อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ จะไว้สำหรับใส่ กระดาษนะคะ แล้วก็ถุงพลาสติกค่ะ อันนี้คือสำหรับกระดาษ แล้วก็สีนี้สีเขียวนะคะสำหรับใส่ขยะทั่วไปค่ะ ใส่ขยะทั่วไปอันนี้ แล้วก็สีนี้นะคะ คือไว้สำหรับใส่อาหารค่ะ เราก็จะมีถุงอาหารอยู่ในนี้นะคะ สีจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็ อันนี้สีเหลืองก็คือใส่พวกขวด พวก กระจก พวกแก้ว พวกอะไรอย่างนี้นะคะ พวกกระป๋อง อย่างนี้ค่ะ แต่ละบ้านก็จะมี4อันนะคะ ก็จะได้คนละ4อันคือใส่กระดาษ ใส่ขยะทั่วไป แล้วก็ใส่อาหาร แล้วก็ใส่ขวดนะคะ สีเหลืองนี่ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือถังขยะที่ทุกบ้านต้องมีค่ะ ทุกบ้านต้องมีจริงๆ ปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะมันไม่มีที่ทิ้งขยะเหมือนบ้านเราค่ะ ต้องทิ้งในถังเท่านั้นค่ะ แล้วก็เขาจะให้มา4แต่ละบ้านจะมี4ถัง ถังใส่แก้วใส่ขวด ใส่กระป๋องอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่เศษอาหารที่เราเหลือกินเหลือ หรือว่ากินไม่หมดหรืออะไรอย่างนี้ละค่ะ เราจะเททิ้งไม่ได้ เราก็ต้องเทใส่ถุงสีเขียวๆที่เขาให้มา แล้วก็ไปทิ้งในถังสีน้ำตาลค่ะ มันจะมีฝาของมันเห็นอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็สีเขียวเป็นขยะทั่วไปอย่างเป็น ขยะทั่วไปไม่รู้จะอธิบายยังไง หรือเป็นอะไรที่เรา ที่ไม่ใช่กระดาษ หรือว่าไม่ใช่แก้ว หรือว่าไม่ใช่พลาสติกอะไรอย่างนั้นนะ ทั่วไปค่ะ แล้วก็สี ฟ้าก็จะเป็นพวกกระดาษแล้วก็ถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปในนั้น แล้วก็ถึงเวลารถเขาก็จะมารับเอง นี่แหละค่ะ นอร์เวย์ถึงได้เป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตสูงสุดและก็ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาผู้คนประชาชนประชากรของเขารักษากฎระเบียบรักษาวินัยที่จะต้องปฏิบัติต่อประเทศชาติสิ่งแวดล้อมและก็เพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ เขาถึงได้อยู่ดีอยู่สงบไม่มีโจรไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ เพราะเหตุนี้แหละค่ะ เพราะว่าทุกคนปฏิบัติตามกฎค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ